สถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็คงจะปฏิเสธกันไม่ได้เลยจริงๆล่ะค่ะว่าพวกเราอยู่ในช่วงที่ลำบากขนาดไหนนะคะ และแอนนี่เองก็คือหนึ่งในนั้นแน่นอนค่ะ ที่ไม่ได้ทำงานนะคะ แล้วก็หยุดพักงานก็ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะกลับไปทำงานอีกทีได้ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนนี่ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะออมเงินฉบับแอนนี่นะคะ ให้เพื่อนๆได้ลองไปทำดูนะคะ ว่า จริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยนะคะตอนทำงานเนี่ยเราไม่ค่อยอยากจะเก็บกันเลยจริงๆเลยนะไม่รู้ว่าทำไมนะคะ แบบหามาได้เราก็อยากจะใช้ออกไปใช่ไหมเก็บนิดเก็บหน่อยนะคะ
Okay. Okay.
เพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อเราในช่วงสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากมากนะคะ เวลาไม่มีนะคะล้วงกระเป๋าไปเจอเงิน หนึ่งพัน บาทนี่ก็ถือว่าเป็นแบบ
Okay. Okay.
ลาภอันประเสริฐต่อยอดชีวิตของเราได้อีกหลายๆวันเชียวละค่ะ จริงไหมล่ะคะเพื่อนๆว่าแอนนี่พูดถูกไหมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไป แชร์ประสบการณ์จากแอนนี่นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟัง แอนนี่ก็ขอสวัสดีค่ะนะคะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเลยนะคะ ที่เข้ามานะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อได้เป็นกำลังใจให้แอนนี่นะคะ ใน อี พี ต่อๆไปด้วยเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะวันนี้ก็ ขออนุญาตง่ายๆนะคะ อยู่บ้านบนที่นอนห้องนอนเหมือนเดิมละค่ะเพราะเราติดแงะอยู่บ้านนะคะแอนก็ไม่รู้ว่าจะไปนั่งโซนไหนนะคะ
Okay. Okay.
ข้างนอกแฟนก็ทำงานอยู่แอนก็เลยบอกว่าในห้องนี้แหละค่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆนะคะ ช่วงสถานการณ์อย่างนี้อย่างที่แอนได้พูดไปนะคะ ถ้าเรามีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆนี่มันคือ ต่อชีวิตของเราได้อีก
Okay.
อีกระยะหนึ่งอะยังไงนะคะ
Okay.
การมีเงินมันการมีเงินเก็บมันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะคะออมเงินฉบับของแอนนี่วันนี้นะคะแอนจะมาโชว์เป็นแผนผังตาลา ง่ายๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันแบบเข้าใจดูกันแบบเข้าใจเลย แผนผังของแอนก็คืออยู่ตรงนี้นะคะแอนจะแบ่งเงินออกเป็นสามส่วนค่ะทั้งหมดเลยสามส่วนก็คือมีอ่าอ่ารายรับ ส่วนเก็บส่วนที่ใช้ได้นะคะ แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่แอนพูดออกมานี้นะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ลงให้เพื่อนๆฟังนี่แอนนี่ทำจริงมาจากประสบการณ์จริงนะคะ ไม่ต้องไป copy content ของใครมา ไม่ต้องไป copy ไลฟ์สไตล์ของใครมาเลยนะคะแอนนี่ทำจริงๆ จ้ะ ฟังต่อค่ะ ก็คือส่วนหนึ่งนะคะเป็นรายรับที่เราเข้ามาก็สมมุติว่าอ่ะสมมุติว่าแอนมีรายรับห้าร้อยบาท ตัวอย่างง่ายๆเลยนะห้าร้อยบาทต่ออาทิตย์อ่า แอนก็จะเก็บไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆมีค่าใช้จ่ายเยอะก็ไม่จำเป็นต้องมาเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนแอนก็ได้ค่ะ อาจจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะคะ แอนก็เก็บก่อน ของแอนเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าร้อย ก็จะเป็นอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทของแอนก็จะเก็บใส่กระปุกออมสิน หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนสะดวกที่จะเอาไปเข้า ธนาคารนะคะ เพื่อกินดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ แต่ว่าแอนสะดวกที่จะเก็บใส่ในตู้เซฟหรือกระปุกออมสินของแอนนะคะ เพราะแอนคิดว่าการที่มันเข้าไปธนาคารแล้วมัน มันไม่สะดวกสำหรับแอนนะแอนแอนสะดวกที่จะทำอย่างนี้มากกว่านะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆถนัดแบบไหนนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนแอนใส่กระปุกออมสินเหมือนแอนก็ได้ค่ะคุณสะดวกไปธนาคารมันก็ดีหมดค่ะ
Okay. Okay.
และ choice ที่สามนะคะก็คือ รายจ่ายค่ะ รายจ่ายของแอนนะคะ จากห้าร้อยแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หักไปหนึ่งร้อยห้าสิบมันก็จะเหลืออยู่ประมาณอ่าสามร้อยห้าสิบใช่ไหมคะสามร้อยห้าสิบเนาะแล้วสามร้อยห้าสิบนั้นก็คือค่าใช้จ่ายของใช้ส่วนตัวค่าอะไรต่อมีอะไรของคุณค่ะ คุณจะไปเที่ยวไปกินไปอะไรก็แล้วแต่นะคะ ได้หมดเลย เพราะว่าคุณเก็บไปแล้ว อืมค่ะ ที่แอนนี่บอกว่าอ่าต้องเก็บก่อนใช้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ากิเลสตัณหาของของมนุษย์เราเนี่ยของเราเนี่ยมันใหญ่โตมากกว่าเงินอะบางคนนะคะมีเงินเดือนอ่าหนึ่งหมื่นบาท แต่กิเลสตัณหาที่อยากได้มันมีมูลค่าที่สูงกว่าจำนวนเงินรายรับของเรา ถูกต้องไหมคะเพื่อนๆ ทุกคนเองก็คงจะคิดเหมือนแอนละอะอย่างแอนนะคะสมมติว่าแอนมีเงินเดือนหนึ่งหมื่นบาท แต่สิ่งที่แอนแอนอยากได้กระเป๋าเหมือนเพื่อนแอนอยากได้ชุดใหม่ๆเหมือนเพื่อนนะคะแอนอยากได้แบบ
Okay.
รองเท้าคู่ใหม่แอนอยากได้เสื้อผ้าใหม่นะคะไหนจะค่าอยู่ค่ากินค่าค่าห้องค่าบ้านค่ารถนี่ก็คือไม่พอมันไม่
Okay.
balance กันแล้วนะคะ ถ้าเราจะไปคิดแค่ว่าเราใช้ก่อนเก็บนะคะ ยังไงมันก็ไม่พอค่ะ อย่าเอามาเป็นข้ออ้างเลยค่ะ ต่อให้วันนี้นะคะ คุณจะเงินเดือนเป็นหลักแสน ยังไงมันก็คงไม่เพียงพอที่จะให้คุณเก็บหรอกค่ะ ถ้าคุณไม่เริ่มจากการปรับตัวเองก่อนนะคะ คนเรามันต้องมีนิสัยมัธยัสถ์นะคะ มีระเบียบนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ คนที่มีเงินเดือนน้อยแต่ถ้ารู้จัก มีวินัยนะคะเก็บนิดเก็บหน่อยผสมเล็กผสมน้อยนะคะ
Okay. Okay.
ก็สามารถเป็นเงินก้อนหนึ่งและที่สำคัญนะคะ ถ้าเราเจอวิกฤตแบบนี้นะคะ ก็โอ้โห ก็คงจะมีประโยชน์กับเรามากขนาดไหน เพื่อนๆก็น่าจะรู้นะคะ แล้ววันนี้นะคะแอนนี่จะมาโชว์กระปุกออมสินของแอนค่ะ ซึ่งไม่ได้มีราคาอะไรเลย วันหนึ่งแอนซื้ออ่ากระปุกไอศครีมอ่าถูกๆ แอนซื้อกระปุกไอศครีมมากล่องหนึ่งก็เอามากินกันในบ้านกล่องใหญ่โตนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่งไอศครีมปุกนี้มันก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกค่ะ ซื้อมาแค่ห้าเหรียญ
Okay. Okay.
ห้าเหรียญก็ไม่ได้แพงอะไร แล้วทีนี้แอนก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะเอากระปุกมันไปทิ้ง ฉันฉันลองเอามาทำเป็นกระปุกออมสินดูไหมก็คือแบบนี้เอามีดมาเจาะรูนะคะ ถามว่าซื้อกระปุกออมสินดีๆได้ไหมซื้อได้นะ แต่แอนซื้อมาหลายรอบแล้วมันก็ไม่บังเกิดผลแอนก็แบบว่าเออเอามาก็ทิ้งไปนี่ก็มีหลายตัวนะมีหมูหลายตัวเฉียวตั้งไว้ตามนอกบ้าน การที่เราจะเก็บเงินเราไม่จำเป็นต้องมามีกระปุกออมสินใหญ่โต ไม่จำเป็นต้องมีตู้เซฟหลังใหญ่ๆ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดแบงก์เปิดธนาคารหลายๆที่นะคะ หัดมีวินัยในตัวเองนะคะ วันละนิดอะอย่างแอนนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากรายรับที่แอนเก็บอยู่ในกระปุกนี้ กระปุกออมสินที่ เหมือนจะไม่ได้มีราคาอะไรเลย แต่คุณรู้ไหมคะว่าข้างใน มันมีจำนวนมหาศาลสำหรับแอนนะคะ ตั้งแต่เกิดมาแอนต้องใช้คำนี้เลยว่าตั้งแต่เกิดมา แอนไม่เคยเก็บเงินได้เยอะขนาดนี้ในชีวิตของแอน
Okay.
แรงบันดาลใจที่ทำให้แอนตั้งใจเก็บได้ขนาดนี้นะคะ
Okay.
ได้ขนาดนี้นะคะ ตอนแรกเลยแอนอยากได้กระเป๋า แอนอยากได้กระเป๋า แอนอยากได้ Chanel Boy แอนอยากได้อ่ากระเป๋าเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆนะคะ ก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปเนาะเขาก็มีกิเลสครอบงำแต่เราไม่ได้มีเงินมากมายเหมือนเขาแอนเล็ง Chanel Boy Boy ใบหนึ่งไว้ประมาณที่ หกพันห้าร้อย เหรียญถ้าจำไม่ผิดออสนะคะ หกพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ แอนก็เลยบอกแฟนว่าถ้าวันหนึ่งฉันเก็บเงินได้ฉันจะไปซื้อกระเป๋านะเธอห้ามขัดใจฉันนะอะไรอย่างเงี้ยฉันจะไม่ยุ่งเงินในกระเป๋าเธอเลยสักบาทอะไรอย่างเงี้ย
Okay. Okay.
แอนก็เลยตั้งปฏิญาณกับตนเองไว้นะคะว่าคอยดูเถอะฉันจะเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากรายรับของฉันนะคะแล้วพอ วันไหนที่มันครบ หกพันห้าร้อย เหรียญนะฉันจะเอาไปซื้อแน่นอนและแอนก็เก็บมาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่าปีที่แล้วจนเนี่ยสองพันยี่สิบนะคะตั้งแต่สองพันสิบเก้าจนถึงสองพันยี่สิบนะคะแอนก็ได้เงินในกระปุกนี้ มองไม่เห็นหรอกค่ะเพราะแอนเองก็ยังไม่ได้แกะมีเหรียญด้วยนะ วันไหนที่เงินมันมันมันไม่ครบร้อยห้าสิบว่า มันไม่ครบจำนวนที่แอน ต้องหยอดลงไปแอนก็ใช้เหรียญนับผสมกันไป แต่ณวันนี้ โอ๊ยห่วงจังเลย นี่ถ้าเกิดขโมยเข้าบ้านนี่แอนห่วงมากเลยนะกระปุกใบนี้เพราะณวันนี้นะคะ แอนสามารถซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ใบที่แอนชื่นชอบได้ด้วยเงินสดของแอนโดยที่แอนไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยนะคะ แต่แอนไม่ซื้อค่ะ แอนไม่ซื้อค่ะเพราะว่ากว่าแอนจะเก็บมาได้ขนาดนี้นะคะ มันใช้เวลามาแรมปีเลยนะคะเพื่อนๆเพราะแอนเองก็ไม่ได้ ร่ำรวยมาจากไหนนึกภาพออกไหมคะกว่าเราจะเก็บได้แต่ละบาทได้แต่ละดอลได้แต่ละเซนอะไรอย่างเงี้ยอย่าว่าอย่างนั้นเลยอย่างนี้เลยค่ะแค่กระปุกนี้กระปุกเดียวนะคะ
Okay. Okay.
มีใบด้วย มีใบด้วยนะ สามารถพาแอนไปทัวร์ยุโรปได้สบายๆนะเนี่ย ถ้าแอนไปแบบไปกับเพื่อนเนี่ย แอนไม่ได้พูดเล่นนะเพื่อนๆเนี่ยแอนยังไม่ได้อยากแกะไงเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเงินเนี่ยเป็นใบๆอ่ะ และแอนก็เอาเอาเอาผ้าเทปไว้ ผ้าเทปอย่างเงี้ยมา wrap มา wrap ไปเพื่อที่จะกันตัวเองไม่ต้องไปเปิดไง เพราะว่าคนเรานี่ชอบมีนิสัยที่ขี้โกงตัวเองนะคะ แบบว่าพอแบบว่าไม่มีเงินในกระเป๋าแล้วเอ้ยจิ๊กไปหน่อยยืมตัวเองวันละร้อยสองร้อยวันละห้าสิบเหรียญยืมไปยืมมาก็ไม่เอามาคืนตัวเองสักทีไงแอนก็เลยแบบเนี้ยแอนก็เลยเอาใส่นั่นนั่นนั่นเห็นไหมแบงค์ห้าสิบเนี่ย นี่นี่เห็นไหม แอนจะหยอดเป็นแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยนะคะ แต่ว่ามีเหรียญแค่นิดนิดหน่อยหน่อยถ้าในกรณีฉุกเฉิน emergency แบบว่าเงินที่จะหยอดลงไปมันมีแบงค์สิบแบงค์ห้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่พอมัน short อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่เป็นเป็นเหรียญสองเหรียญสามเหรียญอะไรอย่างเงี้ยใส่ลงไปให้มันครบตามจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่แอนระบุไว้นะคะ แอนก็เก็บอาทิตย์หนึ่งก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ละค่ะ และวันเวลาผ่านไปนะคะ จนสถานการณ์ตอนนี้นะคะ โอเค แอนยอมรับว่าแอนอาจจะมีการได้รับการ support จากแฟน แอนถึงได้มีเงินเก็บ อ่าแอนไม่แต่นั่นมันก็เป็นข้ออ้างไหมคะ ต่อให้คุณมีเงินเดือน หลักแสน ความต้องการน่ะของคนเรามันไม่หยุดอยู่แค่นั้น คุณอย่าคิดนะคะว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณมีเงินเดือนหนึ่งแสนเหรียญอะสมมุติเลยคิดง่ายๆหนึ่งแสนเหรียญแล้วคุณจะไม่ได้อยากได้อะไร คุณอาจจะอยากนึกคึกอยากได้ลัมโบกินี่ก็ได้ ถูกไหม
Okay.
กิเลสน่ะมันตัวใหญ่กว่าเงินแน่นอนเพื่อนๆค่ะ
Okay.
แต่ ถ้าวันนี้ต่อให้คุณมีรายรับเพียงแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะคะ คุณหักเก็บไปซะสักสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดแล้วนะ พอครบรอบโคจรมาครบหนึ่งปีนะคะเพื่อนๆ เงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามอ่ะมันมีค่ามากเลยนะคะแอนก็เลยอยากจะเอาเฮ้ยลองเอาประสบการณ์ตรงเนี้ยมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังดีกว่าไหมหรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าเกิดกลับไปทำงานแล้วอยากมีไอเดียเจ๋งๆอยากจะทำเหมือนแอนอย่างเงี้ย แอนสนับสนุนนะคะแอนสนับสนุนแล้วแอนแอนก็ยังย้ำเลยว่าสิ่งที่แอนทำมันคือเรื่องจริงนะคะ ไม่งั้นนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดแอน ได้ไปเจอเพื่อนๆของแอนนะเพื่อนสนิทนะเขาจะรู้ว่าแอนเก็บแอนจะชอบบ่นตลอดเลยว่าเอ๊ะเฮ้ย อาทิตย์นี้ยังไม่ได้เก็บเงินเลยอ่ะ
Okay.
สามสิบเปอร์เซ็นต์
Okay.
อาทิตย์นี้ยังไม่ได้หยอดกระปุกออมสินเลยคือแอนจะพูดกับเขาตลอดแล้วแอนก็ต้องทำนะคะแอนไม่ได้แบบว่า ตั้ง YouTube ขึ้นมาตั้งคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วก็ไปเปิดเจาะกระปุกออมสินอย่างเงี้ยมาบรรยายให้เพื่อนฟังไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเรื่องจริงค่ะไม่ไม่ไม่จกตานะคะอยู่คือไม่จกตานะคะ อันนี้จริงจังมากมันมีความสัมพันธ์กับสำคัญกับแอนมาก ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะหยอดออมสิน หรือเก็บเงินไปเพื่ออะไรคุณลองตั้งแรงบันดาลใจให้คุณ หนึ่งข้อเหมือนแอนไหมเหมือนอย่างที่แอนบอกว่าแอนอยากได้ Chanel Boy หนึ่งใบ แอนก็ไปดูราคามาแล้วนะคะ มันก็ประมาณ หกพันห้าร้อย เหรียญของของของอ่ายูอ่าของออสนะ หกพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ออส แอนก็เก็บเงิน แต่ตอนเนี้ย แอนก็เก็บยังเก็บอยู่ยังไม่ได้แกะ แล้วแอนก็สามารถ ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใบที่แอนอยากได้ได้นะคะ ได้แน่นอนแอนพอเก็บเอาเข้าจริงๆ พอเราคิดว่าจำนวนเงินที่เราจะไปซื้อกระเป๋ามันได้ขึ้นมาจริงๆอะ มันกลับเป็นว่าเราไม่ซื้อ เราไม่เอาดีกว่า เพราะว่า
Okay.
ใบ แอนก็พอมีบ้างนะคะ
Okay.
กระเป๋าถือเล็กๆน้อยๆอย่างน้อยๆมันก็คิดว่าเราก็พอมีถือบ้าง เราไม่ได้อ่า ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย มันจะเป็นแบบอย่างนี้นะ ความรู้สึกมันจะเสียดายเฮ้ยกว่าจะเก็บมาได้ทีละห้าบาทสิบบาท <laughs> ยี่สิบสามสิบบาท ฉันต้องใช้เวลาแรมปีอะ แอนต้องใช้เวลาเป็นปีเลยนะคะ ปีเลยนะเว้ยที่จะต้องแบบเก็บได้ขนาดเนี้ย แล้วมันใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีที่จะเอาเงินไปแลกกับกระเป๋าหนึ่งใบอะ ถามว่ามันเป็นความสุขไหมมันก็เป็นความสุขแหละเนาะคนเรามันก็คิดไม่เหมือนกันแต่มุมมองของแอนแอนก็คิดแบบ ยังก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บให้ได้อีกอีกเท่าตัวก่อนเดี๋ยวค่อยไปซื้อเนาะแล้วเราก็ยังมีเงินเก็บแล้วเราจะได้กระเป๋ามาเราก็ไม่ได้รีบไงเราก็ไม่ได้รีบเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะพายไปโชว์ใครออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวก็ไม่ได้จะไป holiday ก็ไม่ได้ถูกไหมล่ะเออแอนก็เลยแบบเอาไว้ก่อน นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะอ่าการเก็บ ก่อนใช้ ประสบการณ์จริงฉบับแอนนี่มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองไปทำดู อย่าไปคิดว่าเงินเดือนของคุณไม่เยอะพอที่จะมีเงินเก็บนะคะถ้าคุณมัวแต่รอให้มันมีแบบว่าใช้ไปแล้วให้มันเหลือเก็บยังไงมันก็ไม่มีหรอก ยังไงมันก็ไม่มี เชื่อเถอะหัดเก็บก่อนอ่ะลองเก็บก่อนคุณหาเงินไม่ได้ร้อยหนึ่งวันนี้คุณเก็บห้าบาทเก็บไม่ได้หรอ คุณไม่จำเป็นต้องไปเก็บห้าสิบบาทมะคุณไม่จำเป็นต้องไปเก็บหกสิบบาทไหมคุณเก็บแค่วันละห้าบาทสิบบาทเอามาคูณซิห้าบาทสิบบาทคูณไปอีกสิบสองเนี่ยคูณไปอีกมันครบปีเนี่ยสิ้นปีมาคุณก็ได้เงิน กับคุณมีเงินเดือนนะคะเดือนละหมื่นแต่คุณมีมาคุณใช้ไปนะคะต่อให้ไปสิ้นปีอีกไม่รู้กี่สิ้นปีถ้าคุณไม่เริ่มเก็บนะคะยังไงมันก็ยังเป็นศูนย์เหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปคิดดูนะคะ ว่าสิ่งที่แอนพูดมานี่มันเป็นจริงไหมกิเลสนี่มันตัวใหญ่กว่าเงินแน่นอนค่ะเราต้องหักห้ามใจนะคะและแอนก็หวังว่า อี พี นี้นะคะน่าจะเป็นไอเดียหรือจะเป็น แรงบันดาลใจอยากให้เพื่อนๆนะคะได้ลองไป เริ่มทำดูไปเก็บดูนะคะว่า ผลลัพธ์ออกมาปีหน้าเอาวันนี้คุณลองเก็บดูนะคะแล้วมารอดูผลลัพธ์ปีหน้าปีสองพัน ยี่สิบเอ็ดว่ามันจะออกมาแบบไหนคุณจะรู้สึกเหมือนแอนไหมคะเก็บเร็วรวยเร็วนะเก็บช้ารวยช้านะจ๊ะอันนี้ฉันทำมาตั้งแต่สองพันสิบเก้าแล้วนี่เห็นไหมฉันพูดได้นะ ก็เลยเอาก็เลยเอาไอ้นี่ก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะ จ้าคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกค่ะ ก็มาเล่าเมามอยสู่กันฟังในการเก็บเงินฉบับของแอนนี่นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ เริ่มต้นใหม่ก็ยังไม่สายจ้า วันนี้นะคะแอนนี่ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ให้เขาด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้แอนใน อี พี ต่อๆไปค่ะ วันนี้แอนก็ขอ บาย ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ บาย
อย่าลืม Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปต่อไป